สวัสดีครับ วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของรองเท้าสายความเร็ว Race Flat นะครับ Race Flat ที่ที่ผมใช้อยู่นะฮะตอนนี้สองคู่นะครับเป็นหลักนะฮะอีกคู่หนึ่งนั่นมีน้องเทนเทนที่ให้ให้ยืมมานะครับก็ก็มีลงรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับแฟน Reebok นะครับเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะฮะสามคู่นะฮะ Reebok นะครับ Float Ride Fast Run นะครับเอ่อ Metaracer นะฮะแล้วก็ Takumi Sen ห้านะครับตอบโจทย์นิดนึงนะครับคำถามที่มีถามเข้ามากันเยอะนะครับผมก็รวบรวมรวบรวมแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยมาทำคลิปนี้ด้วยกันก็คือมีถามมาว่าผมใช้รองเท้าอะไรวิ่งลงลงคอร์ตนะครับผมใช้รองเท้าคู่ไหนผมใช้ Next Percent ไหมผมใช้เอ่อ Daily Trainer คู่ไหนเอ่อวิ่ง interval วิ่งใช้ความเร็วเนี่ยนะครับ หลักๆก็คือ Takumi Sen ห้านะครับแล้วก็คำถามอีกคำถามหนึ่งอันนี้มีแฟนคลับเหมือนกันนะฮะ Sky จากโปรเจกต์ The Sky is the Limit เนี่ยนะครับถามมาว่า Sky ใช้รองเท้าอะไรนะครับมีถามมาตอนนี้ผมลงรู้สึกจะเป็นภาพนิ่งเขานะครับก็มีถามกันมาสังเกตกันนะฮะก็เป็น Takumi Sen Adidas Takumi Sen ห้านะครับแต่ของ Sky เขาจะเป็นสีสีแดงนะครับผมใช้สีดำคู่นี้นะครับถึงแม้จะเก่าแล้วนะครับ Takumi Sen ห้านิดนึงจากที่คุยกับ Sky แล้วก็น้องๆเพื่อน Sky ที่ความเร็วเนี่ยนะครับสายความเร็วเนี่ยถึงแม้ว่าจะมี Takumi Sen หกออกมาแล้ว Takumi Sen เจ็ดก็กำลังมาเขาบอกว่าความรู้สึก Takumi Sen ห้าให้ความรู้สึกดีกว่านะครับตอบสนองดีกว่านะครับดีกว่าหกนะครับก็คู่นี้นะครับ ตอนนั้นที่ได้มาก็คือจากจากอารินะฮะนะครับ คู่นี้นะครับน้ำหนักนะฮะ นะครับ ใช้ได้นะฮะส่วนใหญ่พวกนี้เป็นรองเท้าที่น้ำหนักเบามากนะครับนะฮะ คู่นี้ drop เก้า นะครับแล้วก็ ส้นนะฮะ ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับตรงปลายเท้านี่ สิบหกจุดห้า มิลนะครับ midsole เขาใช้ Boost นะฮะนะฮะส่วน outsole นะฮะนะครับก็แน่นอน Continental นะมียางตรงปลายเท้านะครับ ข้างหลังนะฮะตรงส้นนะครับและ แน่นอนครับเอกลักษณ์เลยก็คือเจ้า Quick Strike นะครับจะปุ่มเล็กๆๆๆเนี่ยนะครับ ข้อดีก็คือจิกมันมากนะครับถ้าอยู่ในคอร์ตนะฮะแต่ถ้า ลงถนนนะฮะอย่างคู่นี้เนี่ยผมลากมาแล้วเต็มที่ก็คือยี่สิบเอ็ดกิโลพวกนี้เต็มที่นะครับน่าจะได้ยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับ full marathon คงไม่ได้นะครับ แต่มีคู่หนึ่งนะนะครับมีนะฮะ บอสตันนะครับรู้สึกว่าจบที่เจ็ดด้วยนะฮะสุภาพสตรีนะครับเดี๋ยวผมจะมาเฉลยให้ว่าคู่ไหนนะครับ Takumi Sen นะครับคู่นี้วิ่งสนุกมากนะครับและตอบสนองดีมากเลยนะฮะในในคอร์ตนะครับแต่คู่นี้เนี่ยตอนที่ผมวิ่งเอ่อ เอ ที เอ็ม นะครับ จะมีปัญหานิดนึงตอนออกถนนเนี่ยนะครับแล้วถนนเปียกแฉะเนี่ยมีล้อฟรีตอนไหนก็คือตอนลงสะพานนี่ต้องระวังเลยนะฮะ ออกไปเนี่ยตรงรู้สึกพระรามเก้าแล้วก็จะถึงสี่แยกอสมท นะฮะสะพานเยอะมากเลยนะฮะแล้ว ตรงเชิงสะพานเนี่ยตอนตอนลงเนี่ยนะครับก็จะเป็น station น้ำปรากฏว่าพอน้ำนองๆหน่อยเนี่ย วิ่งแล้วมีมีล้อฟรีนะฮะผมมีล้อฟรีนะครับแต่โดยรวมเนี่ยเป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆเลย นะฮะ ก็ถ้าใครยังหาได้อยู่นะครับคู่นี้นี่แนะนำเลยนะครับใครที่ อยากจะลองหารองเท้าที่วิ่ง ในคอร์ตนะครับนะฮะลงคอร์ตนะฮะก็ดีนะครับเพราะว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่แตกต่างจากพวกรองเท้าที่ส้นสูงนะครับพวกนี้จะเป็นส้นเตี้ยแล้วไว้ทำความเร็วระยะสั้นนะครับ คู่ต่อมานะฮะก็นี่นะฮะคู่นี้นะครับ น้องเทนเทนนะครับคู่นี้พอดีผมใส่ไม่ได้นะฮะผมใส่ไม่ได้คู่นี้เอ่อ ไซส์ สิบ ยู เค สิบเอ็ด ยู เอส นะฮะผมใส่ สิบเอ็ด ครึ่งนะครับนะฮะคู่นี้ถ้าใครได้มานี่ต้องเพิ่มไซส์หน่อยนะผมแนะนำคงต้องเพิ่มไซส์นะฮะเพราะว่า ต้องเผื่อไว้เลยฮะเพราะว่าค่อนข้างมีกระชับมากเลยนะครับนะฮะ เป็นรองเท้าที่กล่าวไว้อยู่นะฮะว่าเบาที่สุดในโลกเลยนะฮะคู่นี้นะครับ ก็ลงน้ำหนักไว้ให้แล้วนะครับนะฮะนี่นะครับ เป็นรองเท้าที่ใช้ทำความเร็วและนะครับมีคนวิ่งมาราธอนด้วยนะฮะฟูลมาราธอนจบนะฮะสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมลงชื่อให้นะฮะผมชื่อเรียกนะฮะนะครับ ก็ รีวิวไว้แล้วนะฮะคู่นี้นะครับ แล้วก็เอกลักษณ์เขานี่นะครับ โฟม float ride นะครับโฟมนะฮะ support cushion นิด ๆ ให้มาหน่อย ๆ นะฮะนะครับ แล้วก็ flex นะฮะ ก็โอเคนะครับ พวกนี้นะฮะ และเอกลักษณ์อีกการหนึ่งก็คือ นะครับ outsole เขาเนี่ยนะฮะที่ทำคล้ายๆกันกับ Takumi Sen นะฮะ แล้วก็ Asics Tartar Japan นะครับ มี ดี เอส Trainer Asics เอ่อ Tartar Edge แต่ Tartar Edge จะเป็นของยุโรปนะครับ พวกนี้ก็เอาไว้จิกนะฮะทำความเร็วนะฮะนะครับ แล้วก็เขาเป็นเขายิงเข้าไปในซิลิโคนเลยนะฮะตัวยางเนี่ยนะครับ ไม่ได้เอามาแปะกาวอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ นะฮะ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยพวกนี้ก็นะฮะคือ ใช้ระยะสั้นนะครับ เป็น อัดความเร็วอย่างเดียวนะครับ ทีนี้อาจจะมีคำถามมาอ้าวแล้ว New Balance ห้าสองแปดศูนย์ นะฮะ ห้าสองแปดศูนย์เนี่ยคือโอเคคาร์บอนนะครับ แล้วเขาทำมาไว้วิ่งแค่ หนึ่งไมล์ พันหกร้อย เมตรเท่านั้น หนึ่งจุดหก กิโลเท่านั้นทำมา เพื่อเท่านั้นนะฮะ แต่พวกนี้เนี่ยนะครับคู่นี้ก็มีมาราธอนแล้ว full marathon มาแล้วนะครับคู่นี้นะครับ แล้วก็ Takumi Sen ก็ได้ถึง half นะครับ ส่วนตัวผมนะนะครับ อ้าวคู่นี้โอ้โห แปลกประหลาดไปจากคนคู่ที่สองคู่ที่ที่ผ่านมานะฮะที่กล่าวมาเนี่ยก็คือคู่นี้ บิ๊กเบิ้มหน่อยก็คือ คาร์บอน นะครับเป็นสายคาร์บอนที่ผมเอาลงคอร์ดได้ลงคอร์ดด้วยเหมือนกันนะครับนะฮะแล้วก็ เป็นรองเท้าที่รู้สึกว่า ถ้าคลิปนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นคลิปที่ห้าแล้วมั้งครับ <laughs> Metaracer นะฮะที่ผมทำเนี่ยนะครับโอ้โหไม่รู้จะ เยอะแยะมากมายขนาดไหนนะฮะไป รองเท้าคู่นี้แต่เป็นรองเท้าที่ผมว่า ดีมากๆเลยนะครับดีมากๆเลยแล้วก็เป็นรองเท้าที่ all round เลยนะครับคืออเนกประสงค์ใช้ซ้อมใช้อะไรแล้วผมคือเนื่องจากว่าเป็นโหลด flat เนี่ยนะครับโหลดเตี้ยหน่อยเนี่ยนะครับของเขานี่ก็คือ drop เอ่อ drop เก้านะฮะนะครับส้นยี่สิบห้าส้นยี่สิบสี่นะครับข้างหน้าสิบห้านะครับ เอ่อ คือ เป็นรองเท้า วิ่งที่แบบ สมัย จะไปเรียกโบราณก็ได้นะฮะสมัยก่อนนะครับซึ่งไม่ได้เน้นโฟมหนาอะไรมากนะครับแล้วใช้รอบขานะครับรอบขาเราเนี่ยทำงานนะครับแล้วเขาก็ช่วยนะฮะ ใครที่ชอบความรู้สึกที่ เท้าติดกับถนนเนี่ยนะครับ เนี่ยแหละครับรองเท้าพวกนี้นะฮะผมลืมนิดนึงนะฮะของ Reebok นะฮะ drop สี่นะครับนะฮะส้นนี่สิบหกนะฮะข้างหน้าสิบสองนะครับ พวกนี้น้ำหนักเนี่ยนะฮะก็ แต่ Metaracer เนี่ยนะฮะก็สองร้อยกว่ากรัมนะฮะจะหนักนิดนึงนะครับแต่เอามาด้วยเพราะว่า ส่วนตัวเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยผมใช้นะฮะนี่ที่เป็นของผมเลยนะครับส่วนตัวเนี่ยผมใช้ ก็คือเนี่ยจะสลับกันช่วงที่ผมซ้อม วิ่ง interval วิ่ง ในคอร์ตเนี่ยนะครับนะฮะตรงคอร์ตเนี่ยผมจะใช้สองคู่นี้เป็นหลัก แล้วก็ ที่สำคัญนะฮะแปลกนิดนึงนะครับคู่นี้เนี่ยวิ่งมาเยอะมากแล้วนะครับ แต่ดูนะฮะพื้นเนี่ยยังไม่มีแบบ ยังไม่มีรอยสึกอะไรอาจจะมีแบบรูบุ๋มบุ๋มบัมบัมไอ้รูเหยียบหินอะไรพวกนี้นะฮะแต่เรื่องของ คือไม่มีดอกยางเขาก็เป็นแค่แค่นี้นะฮะเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับแต่ การเกาะถนน การตอบสนองนะฮะดีมากเลยนะครับดีมากๆเลยนะฮะ ก็นี่แหละครับนะฮะรองเท้าสามคู่นะฮะที่เป็น สาย Racer Race Flat นะครับที่ใช้ไว้ซ้อม ในลู่นะครับในสนามนะครับ ส่วนตัวผม ผมเคยใช้ที่ที่เห็นเนี่ยนะครับผมเคยใช้ อาร์ ซี ไปวิ่งนะครับผมใช้ Zoom Fly แต่ก่อนเนี่ยนะครับรุ่นแรกเลย Zoom Fly มันให้ความรู้สึกที่แบบเหมือนกับ คือเหมือนกับไม่ค่อยเสถียร <laughs> คือมันจะเรียกว่าเสถียรมันไม่ stable นะครับคือเหมือนกับมันจะมันสูงอ่ะเรากลัวเหมือนจะจะข้อเท้าพลิกนะฮะมันไม่มั่นคงนะฮะมันไม่มั่นคงเหมือนพวกนี้คือมันเตี้ย นะครับแล้วตัวเราเนี่ยที่ที่สูงแล้วก็ น้ำหนักนะครับตัว พอไปวิ่งแบบความเร็วกับพวกนั้นเนี่ยมัน ผมกลัวว่าผมจะข้อเท้าพลิก ผมเลยไม่กล้าพวกพวกนั้นเนี่ยนะอย่าง Next Percent อย่างตอนนี้ก็มี Adios Pro เนี่ยผมเอาไว้ใช้วิ่งยาวคงจะเป็นแล้วไว้วิ่งแบบวันแข่งเลยแล้วก็เน้นที่มาราธอนเลยนะครับแต่พวกนี้เนี่ยคือถ้ามี Fun Run ห้าK หรือมี สิบK อ่า เนี่ยครับนี่ก็เป็นช้อยของผมที่ผมจะเอามานะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับสามคู่นะครับที่ ใช้ความเร็ว Race Flat นะฮะเว้นแต่ Reebok นี่นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องคืนเจ้าของเขาแต่ก็ขอบคุณน้องเทนเทนด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้ออีกอีกแล้วนะครับนะฮะน้องเทนเทนน่ารักมากเลยนะครับ นักสะสมรองเท้านะครับแล้วก็วิ่งเก่งด้วยนะฮะวิ่งเร็วด้วยนะครับ แล้วก็มีรองเท้าหลากหลายนะฮะคู่นี้ ถ้า ในเพจตาม Facebook ในของเราเนี่ยนะครับก็ลองดูนะฮะใครเป็นแฟน Reebok นะครับ หรือจะเข้าไปใน เพจของ reebok dot com เลยก็ได้นะครับรู้สึกยังมีก็ยังมีขายอยู่นะครับ มือสองก็มีปล่อยเยอะนะฮะนะครับเท่าที่เห็นมานะครับแต่ผมแนะนำว่าต้องเผื่อไซส์นะฮะ พวก Adidas กับกับเอ่อ Metaracer นี่พอดีไซส์เลยนะครับ เอาละครับวันนี้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามนะฮะ Racer และก็ตอบคำถามไปแล้วนะฮะนะครับน้องสกายใช้ Takumi Sen ห้านะครับ ขอบพระคุณนะครับอย่าลืมนะฮะ subscribe กดไลค์กระดิ่ง พบกันใหม่ vlog หน้าขอบคุณครับ